ครั้งแรกที่ออกมาพูด แอลลี่เคลียร์หลังโดนโยงข่าวลืออชิ มิย่า อยู่เฉยๆก็ซวย สำหรับนักร้องสาวสุดสวยแอลลี่ โดยก่อนหน้านี้โดนโยงใส่ข่าวลือเรื่องคู่รักวัยรุ่นรักร้าว โดยฝ่ายชายที่โดนอ้างอิงในข่าวคือ อชิ เลิกรากับมิย่า เพราะฝ่ายชายไปจีบแอลลี่ เป็นเหตุให้ล่าสุดแอลลี่ขอชี้แจงว่า เรื่องพี่อชิไม่จริง เห็นข่าวตอนอยู่อเมริกา ส่วนตัวไม่ได้รู้จักกันเป็นส่วนตัว เคยได้ยินชื่อพี่อชิจากแค่พ่อแม่ เพราะพ่อแม่รู้จักกัน เคยเจอกันตอนอายุ สองสาม ขวบ คือครั้งสุดท้ายที่ได้เจอ งงมาก เลยไปดู ดี เอ็ม ก็ไม่มีค่ะ ไม่มีคอนแทคไลน์ ไม่มีอะไรเลย ตกใจเหมือนกันว่าข่าวมาได้ยังไง เลยคุยกับทางค่าย ว่าถ้ามีข่าวแบบนี้อีก ไม่เป็นความจริงก็จะต้องดำเนินตามกฎหมายค่ะ กระทบอะไรกับเราไหม ไม่ได้กระทบอะไรนะคะ แต่แค่รู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิด เพราะมันไม่ใช่เรื่องของหนูด้วย และหนูก็ไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อน และไม่ได้รู้จักใครเลย ยืนยันไม่เคยจีบค่ะ ไม่เคยคุยกันด้วย ไม่มีไลน์ ไม่มีคอนแทคอะไรกันเลยค่ะ แค่กลัวคนเข้าใจผิด เพราะหนูเองก็ไม่โอเคอะไรกับเรื่องแบบนั้นอยู่แล้ว หนูว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์คนอื่นมากกว่า